เฮ้ยอ่างล้างจานคลิกได้ครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ย <laughs> ตอนแรกแม่งเลือดหลดเอ้ย <laughs> ตอนแรกแม่งเลือดหยดไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยมาเป็นเส้นเลยตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Horror หลอนๆ scary จากญี่ปุ่นนะครับผม เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะ ไม่มีภาษาอังกฤษหรืออะไรเลยนะครับ เปลี่ยนภาษาอะไรไม่ได้เลย แต่ความหลอนนี่คือรับรองนะครับ หลอนโคตรๆเลยเกมนี้ เราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม เนื้อล่อเนื้อเนื้อเรื่องย่อเนี่ยก็จะประมาณว่าเราเป็นนักข่าวนะครับ นักข่าวหนังสือพิมพ์นะที่จะมาตามหาข่าวในโรงพยาบาลร้างอะไรสักอย่างนะครับ โอเคเราได้บันไดอุ้ยไอ้เหี้ยทำไมแม่งโผล่มาไวจังวะ <laughs> เออโผล่มาไวเกิน โอเค บันได ขึ้นไปเลย ไอ้สัตว์เอ้ย กูตกใจหมด คือแบบ เฮ้ย แมงสัน อะไรอ่ะ เอ้า บันไดตกครับพี่น้อง อู้แสดงว่าเรากลับทางเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหม เราต้องออกทางประตูละทีนี้ อืมเฮียอุ้ย ไม่ให้ได้พักหายใจเลย เอ่อ ผมต้องบอก อู้ เสียงเปิดประตูนะ โอ้โห ห้องพยาบาลนะ ผมต้องบอกไว้นะที่นี้ก่อนเลยนะครับว่า ถ้าใครเป็นโรคหัวใจหรือขวัญอ่อนเนี่ย ไม่ต้องมาดูต่อเลยนะครับผม เพราะว่าความหลอนนี่ที่สุดแล้วนะฮะ โอ้ นี่เป็นจดหมายเหรอ อ๋อ แมป แมป เราได้แมปมา ในถ้วยมีไขควง อ่ะ โอเค เราจะคลิกไปมั่วๆเลยนะครับผม เพราะว่าผมอ่านไม่ออก เออ มันจะเป็นการไขปริศนา อุ๊ หน้าต่างคลิกได้ โอเค อุ้ย ไอ้ มันมาอีกแล้วไง แม่งเอ้ย มาไวเกินไอสัตว์ ไอ้เหี้ย เอ้ย มีเหมือนมีรูปอะไรบนนี้ด้วย อุ้ยเหี้ย โอ้ อ้ายมีเสียงเคาะกลับว่ะท่านผู้ชม เออ แต่เรายังเปิดไม่ได้เอี้ยแล้วเปิดเข้ามาห้องนี้แล้วใครนอนอยู่ตรงนั้นวะ สวัสดีเข้าได้ไหม หายไปแล้ว โอเค ยังยังอย่านะ อย่าโผล่มาข้างหลังผมนะ อู้มีมือ แล้วก็ยาสีฟันเหรอ มือถ่ายรูปได้ไหมไม่ได้ อืม ห้องนี้ล่ะ ไม่ได้นะ อืมอืม โอ้ เราทำกล่อง อ่า กล่องแดง กล่องแดงเอามาซ่อนข้างหลังกล่องอะไรวะ เชี่ย แล้วก็อันนี้ อืม กระจก โอเค ออกเลย มันเป็นกระจกสักอย่าง อ๋อ ยาสีฟันมาป้ายได้ไหม ยาสีฟันนี่ อุ้ย โอ้ยเหี้ย อืม ไม่มีเงาเขา ไม่มีเงาของเรานะ แต่เงาของใครก็ไม่รู้ อุ้ย สัตว์ เอ่อ ไปไหนวะ ห้องนี้หมดยังวะ ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ อุ๊ย โอ้ย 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 เออ เออ เอากล้องมาถ่ายได้ไหม เหี้ย แล้วคือแบบ โอ้ แม่งมองหน้ากู มองหน้ากูทำไม โอ้ เข้ามาได้ด้วย อย่านะครับ อย่านะ อะไรอะ รูปเอ็กซเรย์แล้วมีอะไรสักอย่างนะ อันนี้ <laughs> เออ อ่า มีห้องใหม่ว่ะ เอ๊ะ ได้แหนบถอนงอกมาด้วย โอเค เอาอันนี้ให้ มันเป็นกุญแจใช่ไหม เอาแหนบมาไขได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่มีความสามารถขนาดนั้น รู้มันเป็นอะไรนะ ดวงฟ้าๆนะ อันนี้เป็นจดหมายอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก โอเค โอ้ชั้นล่าง นี่เหมือนเป็นภาษาอะไรสักอย่าง เอากล้องมาถ่ายได้ไหมเนี่ย ถ่ายไม่ได้ โอเค โอเค มีทีวี อ๋อ ทีวีดูได้ โอเค อุ้ย แล้วเหมือนมีหน้าใครอยู่ในทีวีด้วยนะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย สัตว์สัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยไม่ให้พักหายใจ อันนี้ใช้อะไรได้ไหม อู้ ใช้ยาสีฟัน อ๋อ มันไม่ใช่ยาสีฟัน มันเป็น น้ำยาล้างสนิมหรือเปล่า แอด เสียงแอด เอ้ย อันนี้เป็นอะไร น้ำยาสบู่หรืออาบน้ำ คลิก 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 อันนี้อะไร กล้องถ่ายรูป โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ในที่สุดเราก็ได้ทำงานของเราสักที ห้องนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่มีว่ะ โอ้ มีรอยว่ะ มีรอยอยู่ตรงรอยร้าวว่ะ เอ่อ ทำไง แบบนี้เหรอ อ๋อ กุญแจ โอเค โอเค ไม่มีอะไรนะ อู้ ห้องนี้แปลกมาก ไม่มีอะไรเลย นี่ห้องนี้ อันนี้ เออ นี่ ใช้ ใช้เป็น อะไร อะไร อย่านะ โอ้ เป็นห้องอะไรสักอย่างนะ คลิกไปมั่วเลย แล้วก็อันนี้ หืม มันกดได้ กดได้ กดได้ เออ อืม ยังไงอันนี้ ปิงปิงปิง อันนี้เหมือนเป็นห้องแต่งตัวหรือเปล่า โอ้ของนี่ อุ้ย โอ้ ไม่ไหวกับเกมนี้ <laughs> เหี้ย โอ้ เอาขนกูลุกแล้วโอ้โหเปลี่ยนกล้องมาแล้วเจออะไรแบบนี้แม่งขนลุกเลยสัตว์ กูว่าอันนี้ต้องมีอะไรสักอย่าง กระจกกระจก นี่ อันนี้ไงนี่ ใช่เลยเนี่ยมีหน้ายิ้มเหมือนกันด้วย โอเคจำปึ๊บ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  โอเคห้องนี้ ในกระจกกระจกกระจก ไม่ใช่กระจกสินะ เออ ปฏิทิน ขวาบน ซ้ายล่าง ซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ก็ขวาบน ได้แล้ว เอ้ยไม่ตกใจหรอกไอ้บ้า มาเป็นมือใครอุ๊ย <laughs> เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยมาเป็นมือใครจะกลัว เหี้ย อู้ได้โอเค ห้องใหม่ โอเคขอบคุณครับ และเสียงเพลงเปลี่ยนด้วย เสียงเพลงอย่างเปลี่ยน อุ้ยห้องมีตาแมว ดูได้ไหม ดูไม่ได้ อ๋อ กุญแจเออ มาท่านผู้ชมครับ ว้าว เราเปิดหน้าจอเต็มๆจอนะครับผม เราจะ เล่นไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม เออ ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน โอ้โห แล้วเพลงโคตรจี้ จี้ตูดกูมากเลย ดังตลอดเวลา แล้วก็มีตาน้องเหมียว นี่อะไรสักอย่างอื้อ ห้องน้ำแล้วก็เหมือน <laughs> มีเกมให้เล่นนะครับท่านผู้ชม โอเค เออ เออ อู้ฉลาด อู้ คนที่มี ไฟฉายนะครับ โอ้โห แล้วเสียงเมื่อกี้คือเสียงอะไรวะ หืม ปิงปอง ใครครับ สวัสดีครับ โรงพยาบาล ไม่มีใครนะ มึงอย่านะ กูรู้ว่ามึงจะโผล่มา คือแบบคอนเซปต์ง่ายๆเลย อย่าตกใจ แน่ เตรียมใจไว้แล้ว กูเตรียมใจไว้แล้ว กูเตรียมใจไว้แล้ว กูรู้ ห้องนี้หมดยัง เออ ยังยังยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร กูแพนกล้องมามีไหม ไม่มี โอเค เปลี่ยนไปข้างนอก อ่า รอรถ อุ้ยอีเยอะมีใครแอบดูแล้ว มันมืดใช่ไหมเดี๋ยวเจอไฟฉายเดี๋ยวไฟฉายกู อุ้ย มีเกิบ หยิบเกิบไม่ได้เอ๊ะหนูหนูวิ่งผ่าน ว่าแม่งต้องโผล่มาแน่นอนเลย กูรู้กูรู้ เอ้ยเฮ้ยหนูผมไม่กลัวหนูนะครับท่านผู้ชมบอกไว้ก่อนเลย โอ้นี่ไงห้องนี้ห้องนี้มันมืด เหี้ย ใครอ่ะ เฮ้ย คลิกได้ไหมอ่ะอย่ามึงอย่าวิ่งมานะ เอ่อกูว่าตุ๊กตาเนี่ย แม่งเอ้ยอยู่ห้องนี้แล้วไม่สบายใจว่ะ สัตว์แม่งกูเข้ามาแม่งก็จ้องมองดูกูเลย เหมือนเป็นยันนะครับเนี่ย กูไปหันหลังไปได้ไหมเย้อย่านะไอ้เหี้ยกูปิดหน้าจอกูไม่ดูกูขอร้องกูไม่ดู ผมไม่ดูนะ ไอ้เหี้ยมันให้เราเพียนกล้องเองว่ะ ไม่มีว่ะ อู้มีชะแลง ชะแลงไปงัดห้องไหนวะ <laughs> อ่อนเกินยังอ่อนอยู่นะ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ แต่ห้องนี้หมดยัง หมดแล้วมั้ง เออหมดแล้วไปดูก่อนว่าเอาชะแลงไปทำอะไรวะ น่าจะเป็นห้องห้องน้ำนะที่มันเคาะ เออนี่ อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำนะ แต่เปิดได้เว้ย ไอ้เหี้ยผมผมขอเบาเสียงนะเสียงแม่งโคตรดังไง หลอนจัด โอ้ทำไมมีอะไรเต็มไปหมดเลยยัง แล้วก็มีจดหมาย <sighs> กลัวว่ะ มีถุงมือด้วย เดี๋ยวผมผมเปลี่ยนที่หยิบก่อนหยิบอะไรดี หึมันไม่ให้ผมหยิบกระเป๋าว่ะ มันไม่ให้กูหยิบกระเป๋ามันไม่ให้กูแพนกล้องหนีด้วย และเสียงเพลงหายด้วย แล้วมีเสียงเดินว่ะ หายใจเข้าลึกๆไป เสียงนี้อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ให้ผมออกด้วย อุ้ยมันให้ผมหลบในล็อบบี้ โอ้ไม่ใช่ล็อบบี้โอ้ริมอะไรไม่รู้อะคิดไม่ออกนี่เหี้ยใครวะ ผมปิดหน้าจอผมไม่มองนะผมไม่มองนะกูไม่อยากมองอะ มันโผล่มาแน่ คอนเซปต์นี้ใครๆก็รู้ใช่ไหม หรือมันรอให้กูออกไปวะ อ๋อ กูว่าแล้ว อย่านะเว้ย อุ้ย นั่นไง <laughs> อืม อย่าเด้อ อย่าเด้อ ไม่กูแพนกล้องหนีด้วย เอากูปิด กูเอามือปิดเอา คลิกอะไรไม่ได้ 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 คลิกอะไรไม่ได้วะ จุดจุดจุด กูไม่มองอ่ะ เอากูไม่มอง มึงล็อกกูไว้ตรงนี้ กูก็ไม่มองอ่ะ เอา โอเค อย่านะ อย่านะครับ อย่านะ นี่กูมียันเว้ย กูมียัน เออ คลิกอะไร อุ๊ย ตกใจหมด เอ้ย ถังขยะ ไอ้บ้า ถังขยะ แล้วก็เหมือนเป็นหน้ากากอะไรสักอย่าง ไปห้องน้ำ ห้องน้ำน่าจะใช้ประโยชน์ได้ นี่ห้องนี้ ใช่ไหมห้อง เฮ้ย ตอนแรกมันเป็นสีแดงนะ มันเป็นเหมือนมีคนล็อก และตอนนี้มันไม่มีคนล็อก มันไม่มีคนอยู่ โอ้โห ตอนแรกแล้วใครมาขี้ตรงนี้วะเนี่ย ไฟก็ติดติดดับดับ อันนี้เป็นอะไร อืม อ่า สเปรย์เหรอ สเปรย์ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบไฟฉายไปเลย เดี๋ยว หาที่ผสมก่อน น่าจะผสมอะไรสักอย่างได้ โอเค เดี๋ยวกูถือไฟฉายไว้ กูว่าแม่งไฟดับแน่นอนเลย อืม เหมือนบัตรป้ายชื่อนะ แล้วก็มีล็อกเกอร์ที่เขียนว่าอะไรไม่รู้อ่ะ โอเค แสดงว่ายังเช็คไม่หมด ห้องพยาบาล เออ ไงต่อเนาะ เหมือนเป็นนาฬิกา กูว่านาฬิกาเนี่ยต้องเกี่ยวอะไรสักอย่าง หึ โต๊ะนี้คลิกได้ท่านผู้ชม แป๊บแป๊บ ไม่ได้ไม่ได้ ห้องนี้เว้ยเปิดไม่ได้ ตอนแรก อุ้ย โอ้ fuck you อ๋อ จะเปิดไหม ถาม ถามหน่อยว่าจะเปิดไหม นะ จะเปิดไหม เอ่อ ผมจะ เปิด อืม อ่ะ เมื่อกี้เช็ค เช็คตู้ซักผ้าไม่ได้นะ แต่ตอนนี้มันเช็คได้ มีอะไร มีกล้องเหรอ กล้องอีกอันหนึ่ง Z Z Y Z X เป็นค่ายเกมนี้แหละ Z Z Y Z X เรามีกล้องแล้วนี่ หืม อ๋อ อันนี้เราได้ยันมาแล้วแต่เหมือน เอายันไปทับอะไรสักอย่าง เอายันไปทำอะไรสักอย่าง หุ้ย เฮ้ย อ่างล้างจานคลิกได้ครับท่านผู้ชม อุ้ย โอ้ย <laughs> ตอนแรกแม่งเลือดหลดเอ้ย <laughs> ตอนแรกแม่งเลือดหยดไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยมาเป็นเส้นเลยตอนนี้ ว่าแม่งยังไงวะ อืม ไม่มีแล้ว อุ๊ มีรู อุ้ย มีสัตว์ออกมาเอา อะไรอ่ะ มีรูป รูปของใคร ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวแมลงนะครับ ผมไม่กลัวแมลง อืม ก็เลยไม่น่าตกใจอะไรเท่าไหร่ สปงสเปรย์อะไรก็ใช้งานไม่ได้สักอย่าง โอ้ นี่สเปรย์มากบ อุ้ย ใช่ด้วย โอ้ ภาษาอะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออก โอเค แต่ก็น่าจะปลดล็อกอะไรสักอย่างแล้วแหละ อืม อ๋อ มีคนส่งข้อความมา โทรศัพท์พังอีก โอ้ my god เดี๋ยว ถ่ายรูป น่าจะถ่ายรูปได้ แชะ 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 ถ่ายไม่ได้วะ ยังไง งัดได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> อืม มุกเดิมๆใช่ไหม เยอะ ห้องนี้มันคลิกได้เว้ย แต่มันจะสั่นนิดหน่อย นี่เด็กน้อย แล้วเหมือนมันแม่งวาดรูปอะไรสักอย่างเลยนะ โอ้ดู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 เดี๋ยวนะ งับ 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 จ๊ะเอ๋ หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะ อย่ามามองได้ไหม ขอร้องแหละ แม่งเอ้ย ชอบแอบมองว่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมจนถึงจบนะครับ เอ่อ คลิปที่ผมเล่นเกมนี้มันก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ อ่า ผมคิดว่าไม่น่าจะมีต่อนะครับ เพราะว่ากล้องผมมันไม่ยอมอัดให้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ